แชร์หนังสือค่ะ The Magic เนาะก็โพสต์ก่อนหน้านี้นะคะ ที่ไปโพสต์ก็คือเล่าให้ฟังเนาะว่าทำไมถึงอยากจะมาชวนเล่นเพราะว่ามันมหัศจรรย์มากๆค่ะ เวทมนต์มันเกิดขึ้นทันทีเลย ชีวิตดังความปรารถนา หรือว่าชีวิตมหัศจรรย์เนี่ยเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ด้วยมือเรา แค่มีหนึ่ง keyword หรือกุญแจสั้นๆ ดอกเดียวเท่านั้นที่จะเนรมิตชีวิตมหัศจรรย์ให้เรา ก็คือการสำนึกรู้คุณค่ะ หรือ gratitude อ่า gratitude นะ การสำนึกรู้คุณ เพราะว่าผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องมหัศจรรย์นะคะ ก็จะไม่มีวันได้พบมันเนาะ เรามีอะไรเป็นยังไงเนาะ เราก็ทำหน้าที่ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เพราะฉะนั้นการสำนึกรู้คุณนะคะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดความปรารถนาหรือชีวิตมหัศจรรย์ของเราเข้ามา ถ้าพี่ๆตัดสินใจนะคะ ที่จะมีความสุข แล้วก็ มีชีวิต มหัศจรรย์ตามแบบฉบับหนังสือเล่มนี้ก็มาเล่นกันนะคะ แล้วก็มาสนุกไปด้วยกัน Day ศูนย์นะคะ มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง หลังจากนั้นค่ะ Day หนึ่งเล่าให้ฟัง Day หนึ่งเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ ง่ายๆที่ทุกคนก็ทำได้แน่นอนนะ วันนี้ค่ะ คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต เราก็มีชีวิต ที่เราก็คิดถึงแต่สิ่งดีๆนั้นเราพยายามคิดแล้วทำยังไงล่ะ มีคำหนึ่งค่ะของวิลลี่เนลสัน หนังสือเล่มนี้ก็เขียนไว้เนาะอืมนักวิลลี่เนลสันเป็นใคร เป็นนักร้องนักแสดงท่านหนึ่งเนาะเขากล่าวว่าว่า เมื่อข้าพเจ้าเริ่มคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต ชีวิตทั้งชีวิตก็พลิกฟื้น ดียังไง คุณคงเคยได้ยินนะคะ ว่าให้เราคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต เพราะเราจะดึงดูดสิ่งดีๆในชีวิตนั้นเข้ามา ดังนั้นเมื่อสำนึกรู้คุณสิ่งที่เรามีอะค่ะ ก็จะทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆนั้นเข้ามาเหมือนกัน สำนึกรู้คุณทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหน ดินฟ้าอากาศพัดลม ทันทีที่คุณลืมตาขึ้นมาค่ะ ก็อาจจะขอบคุณลมหายใจที่ทำให้เราได้ตื่นขึ้นอีกครั้งเนาะ หลายคนหลับแล้วก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเลย ขอบคุณพระอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่น ขอบคุณนาฬิกาที่ทำให้เรารู้เวลาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าสิ่งเล็กน้อยแค่ไหน ไม่ต้องเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่ใครทำอะไรให้เราก็ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับ day one นะคะ day one เราจะมาเขียน list นะคะ ทุกเช้า ทุกทุกเช้า เช้าตื่นขึ้นมาค่ะ เริ่มที่พรุ่งนี้เลยเนาะ พรุ่งนี้เช้าค่ะ ตื่นขึ้นมา หยิบกระดาษหรือคอมพิวเตอร์ของคุณ มือถือก็ได้ค่ะ เปิด iPhone เปิดโน้ตขึ้นมา day one เราจะบันทึกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา สิบอย่าง เริ่มต้นประโยคอย่างนี้ค่ะ เริ่มต้นว่าฉันโชคดีจริงๆที่มีอะไร เช่น ฉันโชคดีจริงๆที่มีดวงตา เพราะมันทำให้ฉันมองเห็นโลกอันสวยงามนี้ หรือว่าฉันมีความสุขเหลือเกิน และขอบคุณนาฬิกาที่ทำให้ฉันรู้เวลา แล้วก็ตื่นไปทำสิ่งต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยม หรือฉันขอบคุณจริงๆสำหรับอาหารมื้อเช้าที่ทำให้ฉันอิ่มท้องและมีพลังงานและสดชื่นในการรับวันใหม่ แล้วมันสำคัญยังไงที่เราต้องมีเหตุผล สำคัญตรงนี้ค่ะ ตรงที่ว่าเมื่อคุณให้เหตุผลเนาะกับการสิ่งที่คุณขอบคุณนะคะ คุณก็จะมีอารมณ์ ซึ่งอารมณ์เนี่ยค่ะสำคัญมากๆ มันเสริมแรงค่ะกับแม่เหล็กของเราให้เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น ขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ในชีวิต เพราะฉะนั้นค่ะ แนะนำให้ทำตอนเช้า เพราะว่าคุณจะดึงดูดเช้าและวันวันนั้นอย่างดีเยี่ยมมากๆ แล้วที่บอกไปค่ะ เมจิกเนาะมี ยี่สิบแปด วัน ถ้า ยี่สิบแปด วันนี้มันจะดีแค่ไหนคะ ถ้า ยี่สิบแปด วันนี้เนาะจะเปลี่ยน ชีวิตของคุณให้คุณความมหัศจรรย์เนาะไปตลอดจากวันนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปด วันนี้ค่ะมาเล่นด้วยกันเนาะมีความสุขไปด้วยกัน Day one เริ่มเล่นกันเลย วันนี้นะคะ เราจะมีเราจะมี list ค่ะ สิบ สิ่งที่เรา มีความสุขหรือขออยากจะขอบคุณสำนึกรู้คุณสิ่งนั้น จริงๆนะคะ รู้สึกถึงแบบคุณค่อยๆพูด แล้วอ่าน list นั้นอีกครั้งค่ะ เช่นพอตอนนี้เรามีสิบ list แบบสิบ list แล้วนะคะ สิบ อย่างที่เราแคที่จูดเราอ่าน list นั้นอีกครั้งค่ะ กลับไปที่ข้อหนึ่งขอบคุณดวงตาที่ทำให้เราเห็นโลกอันสวยงามนี้ และพูดสามคำมหัศจรรย์ค่ะ
Hello, this is Stuart Wilde.
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ
Welcome to our tape, Creating Miracles in Your Life.
พูดอย่างนี้เนาะกับทุกๆ list เราเลย
ค่ะ วันนี้
เช่นหนึ่งเสร็จก็ขอบคุณ อะไรทำไมถูกปะแล้วก็พูดว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอ่าต่อไปอันที่สองก็พูดอีก ขอบคุณ อะไรทำไม แล้วก็ ขอบคุณ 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 ถ้าทำนี้สิบอย่างนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงที่ทำไปครบสิบอย่างแล้ว คอมเมนต์นะคะ มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วเดี๋ยวหมิวทำด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาสนุกกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะว่าข้อสองภารกิจวันที่สองจะคืออะไรนะ น่าสนุกมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ